สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองห้าหกห้า ราคาทองคำทรงตัวในกรอบแคบท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบางลงเนื่องจากตลาดทองคำสำคัญสำคัญทั้งสหรัฐยุโรปและเอเชียนะคะต่างปิดทำการเนื่องในวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดสามสองห้า จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์หก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ภาพรวมตลาดยังคงรอดูทิศทางของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงต้นปีหน้าเศรษฐกิจสหรัฐจะเริ่มอ่อนแอลงบ้างแต่ยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยขณะที่ภาวะเศรษฐกิจของอังกฤษและยูโรโซนมีความอ่อนแอมากกว่าเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของอังกฤษและยูโรโซนมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยก่อนสหรัฐด้านเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะขายทองคำออก ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ตันสำหรับวันนี้ไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามราคาทองคำเคลื่อนตัวในกรอบแคบระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะราคาเป็นบวกไปที่ห้าสิบบาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ